คุณหมอ คุณหมอ น้าการ์ตูนมาอยู่โรงพยาบาลครับพี่น้องครับ มีเหตุมีผลเกี่ยวกับโควิดนี่แหละครับ จังได้กะคือ มันมีแนวครับผม มันมีแนวใด ไปส่งกันเลยครับผม สวัสดีครับ พี่น้องปองปายสุขูสุคนครับ พอกันอีกแล้วนะครับกับนักการ์ตูนครับในช่อง แซ่บนัวครัวละทุ่ง <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับเด้อกดติดตามช่องแซ่บนัวครัวเลาะทุ่งให้นักการ์ตูนเนี่ยเด้อครับเป็นกำลังใจให้นักการ์ตูนเฮ็ดคลิปต่อไปครับผม <laughs> คลิปม่วนๆเอาใจพี่น้องปองปายสุขูสุคนนะครับเนาะ <laughs> มื้อนี้ก็เอาส่ำนี้นะครับ มาชมคลิปเล็กๆน้อยๆเล็กนักการ์ตูนครับ <laughs> ไปชมกันเลยครับผม ว้าว ว้าว ผม นี่แหละครับผมเหตุผลที่นักการ์ตูนมาอยู่โรงพยาบาล ก็เพราะว่ามาอยู่ รับผู้ป่วยโควิดเนาะครับเนาะพี่น้อง มันก็เป็นหน้าที่ ของเจ้าหน้าที่ด้านหน้า ช่วงนี้ โควิดมันยังบ่ทันเบิดครับ มันก็มาเรื่อยๆล่ะครับผม ชีวิตคนเฮามันก็จั่งซี้ล่ะซอยกันครับ อยู่นำกันก็ซอยกันสู้ๆ <laughs> พุ่นนะโอ้ยโอ้ยพ่อใหญ่การ์ตูน เอาล่ะครับพี่น้อง เห็นแต่งตัวไวๆแนวนี้คือ ฟ้าวเลยครับเนี่ยแต่งตัวแบบฟ้าวๆ <laughs> แต่ว่าต้องรัดกุมนะครับ คนไข้ refer มาครับต้องฟ้าวไปรับคนไข้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวเพิ่นจอดรถปุ๊บผมก็จะไปรับคนไข้เอาเปเอาหยังไปรับแล้วก็ย้ายคนไข้ เข้าห้อง กักตัวไว้นะครับ เพื่อรักษาต่อไปครับผมเป็นหน้าที่ครับ การแต่งกายของการใส่ชุด PPE ก็ ต้องรัดกุมเด้ครับพี่น้อง ใส่หละหลวมบ่ได้ครับ ติดโควิดนำกันอ้อยต้อย <laughs> ต้องป้องกันเจ้าของครับ มันอันตรายครับโควิด จักสิแม่นติดหรือบ่ติดเนาะไปแพร่ทางนอกมันก็ยากต้องรัดกุมเนาะครับเนาะกันเนาะครับ
ก็ตรวจโควิดแล้วครับ จริงๆก็อยู่เดือนหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันเกิดปัญหาพนักงานขาดก็ต้องออกไปซอยด่านนอกนำครับ
ฮะ ไหว สบายสบาย <laughs> ก็เพิ่นเอาห้องสอง
แล้วก็กลับไปกักตัวอีกอยู่บ้าน
เดี๋ยวเป
5 มื้อครับ มันบ่แถมให้ <laughs> นอนอยู่นี่แหละครับ กินอยู่นี่แหละครับ <laughs> บ่ได้ไปไสดอกครับบ่ได้เห็นทุ่งเห็นนาหรอกครับช่วงนี้พี่น้องป้องปาย <sighs> ชุดนี้ก็บ่แม่นธรรมดาเด้อครับ ใส่หน้ากากสองชั้นสามชั้น ไปรับคนไข้เหงื่อแตกพากๆครับ โอ้ย คักขนาดพี่น้อง จั่งใดก็ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ ที่เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ช่องแซ่บนัวครัวเลาะทุ่งครับผม กะนักการ์ตูนกะบ่มีหยังให้ครับมื้อนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ เกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่เนาะครับเนาะ
สุดท้ายก็เบิ่งการใส่ชุด PPE เล่นเพลินๆเนาะครับเนาะกับเสียงพิณม่วนๆครับผม
จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆครับผม สวัสดีครับ คนยังมารอ